สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เราจะคุยถึงหนังที่เข้าฉายใหม่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในประเทศไทยครับ สัปดาห์นี้มีหนังเข้าฉายเพียงแค่ สาม เรื่องเท่านั้นก็คือเรื่องหนุมาน White Monkey เข้าฉายตั้งแต่วันจันทร์นะครับ วันพ่อแห่งชาติคือวันที่ ห้า ธันวามหาราช แล้วก็วันพฤหัสมีหนังเข้าอีก สอง เรื่องก็คือเรื่องนี้กับอีกเรื่องหนึ่งชื่อ จำชื่อไม่ได้แล้ว หนังญี่ปุ่น หนังรักวัยรุ่นโรแมนติก ซึ่งเราก็คงจะคุยกันเป็นคลิปต่อไปนะครับ รู้สึกว่าจะชื่อเรื่อง ดูสิจำชื่อเรื่องไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ไม่เป็นไร ก็คุยถึงหนังเรื่องนี้ก่อนกันแล้วกันครับ เราจะคุยกันถึงเรื่องเขมือบล้างนรก ผลงานของผู้กำกับนิลมาแชลจากเรื่อง Hellboy Hell Blue Boy ไม่ Hell Blue Boy ไม่ใช่น้ำหวานนะครับ Hellboy นี่ก็คือหนังที่เป็นปีศาจจากนรกที่เป็นพระเอกแล้วก็มีเขางอกขึ้นมาแล้วโดนตัดเขา เวอร์ชั่นดั้งเดิมเป็นการแสดงของรอนเพร์ลแมนมีออกมาสองภาค อันนั้นเป็นหนังที่ได้รับความนิยมทั้งคะแนนแล้วก็ทั้งรายได้ แต่สำหรับเวอร์ชั่นของนีลมาแชลที่เขาเอามาอ้างนี้เป็นเวอร์ชั่นที่นำแสดงโดยเดวิดฮาร์เบอร์จาก Violent Night ที่เราเพิ่งจะได้ดูกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นั่นก็คือคนที่รับบท Hellboy ในเวอร์ชั่นของนีลมาแชลปี สองพันสิบเก้า และไม่ประสบความสำเร็จทั้งรายได้และคำวิจารณ์นะครับ คะแนนออกมาเพียงแค่ ห้าจุดสอง เท่านั้น แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าจะดีกว่า เรื่องนี้ได้คะแนนน้อยกว่า Hellboy ของ ในฉบับที่แย่กว่า Hellboy ดั้งเดิมซะอีกนะครับ ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี เพียงแค่ สี่จุดหก เต็ม สิบ โดยเฉลี่ยจากผู้ชมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคน แล้วก็ในเว็บมะเขือได้จากนักวิจารณ์ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากคนดูไป สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ถือว่าได้รับคะแนนที่ต่ำมาก ขออ่านคำโปรยหน่อย คำโปรยข้างล่างนี้เขียนว่าจงระวังมันคลั่งอยู่ใต้ดิน หนังเรื่องนี้ถูกจัดอยู่ในแนวแอคชั่นฮอ r เรอร์นะครับ ฮอ r เรอร์คือสยองขวัญไม่ว่าจะสยองขวัญจากผีหรือสัตว์ประหลาดก็จัดว่าเป็นสยองขวัญได้นะครับ แต่ขอให้มีความน่ากลัวตื่นเต้นตกใจ ตุ้งแช่อะไรนี่เรียกว่าสยองขวัญได้หมด ความสยองขวัญเรื่องนี้มาจากสัตว์ประหลาดที่หน้าตาเหมือน เหมือนเอเลี่ยนผสมเวนอม เวนอมก็สัตว์ประหลาดเนาะ ก็กึ่ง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 เอเลี่ยนที่เจอกับ Predator ครับ แล้วก็กึ่งเวนอมดูฟัน มันอาจจะเหมือนการเลียนแบบก็ได้นะ เรื่องนี้ผู้กำกับเขียนบทร่วมกับนักแสดงนำหญิงนะครับ ชาร์ลอตเคิร์ก ซึ่งลักษณะของเธอนี่ก็คล้ายกับมิล่าโจโววิชกำลังเผชิญกับ monster ในเรื่อง Monster Hunter ร่วมกับพี่จ่าพนมเป๊ะเลย ตอนขึ้นต้นก็แบบว่าขี่เครื่องบินรบเหมือนกับจะไปโจมตีข้าศึกในเรื่อง Top Gun มันอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ก็ได้มีส่วนผสมของเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเต็มไปหมดนะครับ เริ่มต้นแบบว่าเป็น Top Gun แล้วก็มาลงพอเครื่องบินตกก็กลายเป็น Monster Hunter พอเจอไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ก็กลายเป็นเอเลี่ยนผสมเวนอม แล้วฉากไล่ล่าในถ้ำก็ไปเหมือน Resident Evil อยู่กลางทะเลทรายก็เหมือน <laughs> ไลโอโคตรแย้ยักษ์ อาจจะมีลักษณะที่ทำให้คนดูคิดถึงเรื่องอื่นค่อนข้างมาก หนังเรื่องนี้ก็เลยได้คะแนนน้อย ขณะนี้หนังประสบความสำเร็จทำเงินทั่วโลกไปแล้ว หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐครับ ที่จริงชาร์ลอตเคิร์กเนี่ยเป็นคนที่สวยน่ารักคือหุ่นดีแล้วพี่โอว่าท่าทางของเธอทะมัดทะแมง เธอเล่นบทนี้ได้ดีมากนะครับ พี่โอชอบ พี่โอชอบเธอมาก ที่จริงพี่โอชอบหลายๆอย่างในเรื่องชอบเนื้อเรื่องด้วย ชอบการแจกบทตัวละครว่าแต่แต่ละตัวเนี่ยมันมีเอกลักษณ์มีลักษณะมีที่มาที่ไป มีเรื่องเล่าของแต่ละคน แต่น่าเสียดายที่คนดูอื่นๆไม่ชอบ พี่โอดูจบแล้วเนี่ยพี่โอคิดถึงเรื่องนี้ให้ไปถึงเจ็ดเต็มสิบเลยนะ แต่พอกลับมาดูคะแนนแล้วตกใจมากไม่ว่าทั้งมะเขือทั้ง ไอ เอ็ม ดี บี นักวิจารณ์ประชาชน พร้อมใจกันให้อยู่ในระหว่าง สี่ถึงห้า ให้เฉลี่ยแบบไม่ผ่านกันเลยแม้แต่สำนักเดียว ไม่ว่าจะเป็นนักวิจารณ์หรือประชาชน เขาก็คงมีจุดที่ไม่ชอบอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นักแสดงนำผู้โดดเด่นอีกคนนึงก็คือโจนาธานฮอวเวิร์ด พี่โอเพิ่งจะดูแฟรงกิโลเรื่อง Paradise Highway มาก็คิดถึงเขาเหมือนกัน ก็เป็นบทพระเอกที่หาชมได้ดาดดื่นทั่วไป ส่วนคนนี้เป็นเพียงตัวประกอบเท่านั้นนะครับ เอามาขึ้นโปสเตอร์ด้วยเพราะว่าคงเป็นเพราะนโยบาย woke ของหนังฮอลลีวูดทั้งหลาย ก็เลยเอาเธอมาขึ้นด้วยจริงๆแล้วเธอเป็นแค่ตัวประกอบเป็นแค่ขี้ขโมย และเป็นคนผิวดำ และโดนอินี่กัดไปตั้งแต่กลางเรื่องนี่พี่โอขอ spoil ไปเรียบร้อยแล้ว หนังไม่มีอะไรก็เหมือนกับก็คือกลุ่มทหารโดนไล่ล่าถูกฆ่าตายทีละคนนั่นแหละ คล้ายๆกับหนังสัตว์ประหลาดโบราณทั้งหลาย แต่เรื่องนี้พี่โอชอบตรงที่เอารัสเซียกับอัฟกานิสถานมาร่วมกันในหนังปกติแล้วเราจะเจอคนร้ายที่เป็นรัสเซีย คนร้ายที่เป็นอัฟกานิสถาน แล้วก็เยอรมันนะครับ เรื่องนี้กล่าวถึงในดินแดนอัฟกานิสถาน มีทหารอังกฤษทหารอเมริกันผู้หญิงเป็นทหารอังกฤษ แล้วก็มาเจอกับคนร้าย แล้วเจอกับคนร้าย แล้วก็ต้องซ้อนต้องไปเจอกับสัตว์ประหลาดของรัสเซียที่อยู่ใต้ดินอีกต้องเผชิญกับข้าศึกศัตรูทั้งบนบก ต้องเผชิญต้องไปเจอตัวร้ายที่ไปขุดขึ้นมาจากใต้ดินแล้วออกมาอาละวาดในตอนกลางคืน ไอ้ตัวพวกนี้ก็มีเกราะเหล็กหนามาก ทนทานน่ากลัวเป็นที่สุด พี่โอดูแล้วรู้สึกตื่นเต้นแล้วมันมีฉากตื่นเต้น jump scare ด้วยนะครับเรื่องนี้ พี่โอก็ยังตกใจกับบางฉากโดยรวมๆพี่โอชอบการไล่ล่าการตายทีละคนแล้วก็ความโหดร้ายในเรื่อง แต่ก็อาจจะไม่ชอบไอ้ที่มันแลบลิ้น <laughs> มีการดูดความคิดมี ลักษณะของสัตว์ประหลาดมันก็เป็นเหมือนเหมือนเรื่องอื่น ก็คงเป็นเพราะว่ามันเหมือนเรื่องอื่นๆมากมายนี่แหละที่ทำให้คนไม่ชอบ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้ดูหนังมาเลย หรือว่าลบความคิดเก่าๆไปได้หมดเนี่ย ก็สามารถบันเทิงกับเรื่องนี้ได้ อย่างเช่นพี่โอเป็นคนความจำสั้นนะครับ จำหนังเรื่องอื่นไม่ค่อยได้แล้ว ก็เหมือนกับดูหนังใหม่ๆทุกเรื่อง ดูตั้งแต่มาคุยคลิป YouTube เนี่ยพี่โอรู้สึกว่าดูอะไรก็สนุกไปหมด ใครเขาสนุกอะไรกันพี่โอก็สนุกได้ด้วยหมดนะครับ เรื่องนี้พี่โอก็เลยให้ได้ เจ็ดเต็มสิบ ไม่มีอคติใดๆ เพราะจริงๆชอบชอบ ก็คืออยากให้กำลังใจนิวมาแชล ชอบนางเอก ชอบเนื้อเรื่อง ชอบที่มีชาวมุสลิมอัฟกานิสถานมาร่วมปฏิบัติการร่วมกัน มีเรื่องเล่า ร่วมเป็นร่วมตาย ร่วม ร่วมฝ่าฟันด้วยกัน ตรงนี้พี่โอชอบ แล้วก็ ตอนจบก็คือค่อนข้างดี ดูแล้วก็มีความสุข ถือว่าบันเทิงได้ในระดับหนึ่งพี่โอ อยากแนะนำให้ดูเรื่องนี้โดยที่ไม่ต้องคาดหวังใดๆทั้งนั้น อาจจะมีความสุขก็ได้นะครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้ามีคำพูดไม่ดีดูหมิ่นเกลียดชังบูลลี่หยาบคายก็ต้องขอโทษด้วยเช่นกันนะครับ พบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆ สัปดาห์นี้มีหนังให้พูดด้วยน้อย พี่โออาจจะเอาหนังเก่ามาพูดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ สาเหตุที่มีหนังน้อยก็เพราะว่าสัปดาห์หน้าอวตารจะเข้าแล้วเขาเลยเขาก็เลยต้องรีบเคลียร์โรงหนัง เอาหนังที่ไม่ค่อยแรงมาใส่ไว้อย่างนี้แหละ ยังเหลือหนังญี่ปุ่นอีกเรื่องที่จะคุยกันก่อนอวตาร แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ